กิจกรรมก็ เป็นแบบแนวแบบ งานประดิษฐ์ด้วยมืออะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นงานแบบคราฟอะไรอย่างเงี้ยที่ทำขึ้นมาผมว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆเพราะเขาเอามาแบบประดิษฐ์ใหม่ทั้งเป็นผ้าทอเป็นอะไรต่างๆที่สามารถซื้อไปฝากผู้ใหญ่ได้ซื้อเป็นของฝากได้อะไรอย่างเงี้ยครับในงานศักดิ์สิทธิ์เพลินคราฟครับ
อ่า เออ ค่ะ อืม จ้ะอืม เออเมื่อกี้
เป็นยังไงบ้างลงมือทำเอง
ยากไหมฮะ
อุ้ยเราจริงๆแล้ว เราพอเรางานศิลปะเราชอบทำอยู่แล้วแล้วก็ได้มาทำก็น่ารักดีครับเกรงเกรงหน่อยครับ
อืม อ่า
เห็นตุ๊กตาเราแปลงร่างได้หลายคนหลาย
เกรงหน่อย แปลงร่างจากอุ๋งอุ๋งเป็นหมูไปแล้วครับตอนนี้
อืมอาจจะชวน
อย่างภายในงานก็จะมีแบบของขายเยอะไปหมด
เยอะแยะมากมาย
ขายเยอะครับทั้งงานแกะสลักไม้นะครับผมสามารถเอาไปประดับที่บ้านได้นะครับผมแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผ้าทอผ้าไหมอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ละภาคมา
อืม อืม อืมอ่ะเชิญชวนมาดูหน่อยครับมีอีกหลายวันเนาะเออ
เชิญชวนหน่อยแล้วกันค่ะใคร
ครับผมก็เริ่มตั้งแต่ วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วพี่วันที่8เริ่มตั้งแต่วันที่7นะครับผมถึงวันที่ 13 กันยาเลยนะครับผมก็สามารถมาเลือกซื้อเลือกของกันได้เพราะว่ามีของหลากหลายมากครับ
วันที่8 เออ เออ เริ่มจากกันยา เออ ครับอ่าไปพี่ที่ feedback ละครค่ะ
อืม อ่ะ
ครับเรตติ้งก็
ปุ๊บปัวปังมากเลยค่ะ
7.2
ดีขึ้นเรื่อยๆครับ 7.2 แล้วนะครับผมก็ต้องขอบคุณแรงสนับสนุนจากแฟนๆทางบ้านทั้งดูทั้ง
อ่า อ่า
ในเรื่องไลฟ์สดนะครับแล้วก็ดูสดผ่านทีวีด้วยนะครับผมก็ถือว่ากระแสดีมาก
อืมอืม อืม เป็นเพราะฉากเข้าพระเข้านางหรือเปล่าคะมันเลยปังขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
หลายๆครับหลายๆฉากเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะมีฉาก
เออเออ
ที่ค่อนข้างที่ถูกใจคนดูเพราะว่าผมเชื่อว่าโซ่เวรีเนี่ยมันตรงกับชีวิตใครหลายๆคนแล้วก็หลายๆคู่ด้วยครับ
อืม อืม เอออันนี้เกินคาดไหมคะเข้มกับกระแสที่ได้มา
เกินคาดครับถือว่าเป็นกำไรไปแล้วอ่ะมันเกินกำลังใจเราไปแล้วครับเราได้สิ่งตรงนี้มาที่แฟนๆเราให้การตอบรับที่ดีมากๆเริ่มตั้งแต่ดูช่วงแรกๆมาก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม เออเออเออ อืม อืม
จริงๆหวังไหมว่าอาทิตย์หน้าฉากจบจะได้10ไปเลย
ก็เลย เออสองหลักไปเลยงี้
ถ้าได้2หลักจะดีใจมากๆครับแล้วก็มีคุยกับพี่ๆไว้แล้วครับทั้งนักแสดงแล้วก็ส่วนตัวเราเองถ้าเกิดว่าได้2หลักจริงๆนะครับเราก็จะมีในเรื่องของการดูแลตัวเองเพิ่มขึ้นแล้วก็อาจจะมีโชว์นิดๆหน่อยๆแล้วก็จะไปทำบุญครับผมกับมุกดา
เออ อ๋อ โชว์อะไรคะโชว์ซิกแพคร่างกายอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> ก็จะทำซิกแพคให้ถ้าเกิดจบ 2หลักนะครับ
อ๋อ
ย้ำก่อนแล้วก็ทาง
ให้แฟนคลับได้เห็นกันอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ ก็
อืมอ่ะสองหลักเร็วเลย
มาหาข้อแลกเปลี่ยนกันทุกคนทำให้เราเราก็จะทำให้ทุกคนเหมือนกัน
อืม
อ๋อ
เข้มพูดถึงแฟนๆนิดนึงเพราะว่าดูมีแฟนคลับเพิ่มมากขึ้น
เดี๋ยว
ยอด Follow ใน IG ก็เยอะมากขึ้นด้วยใช่ปะ
ครับเพิ่มขึ้นมาแสนกว่าแล้วครับ
เออ
ดีมากๆเลยได้กระแสของละครจากละครต้องขอบคุณละครโซ่เวรีครับที่ทำให้ผมได้มีกระแสและคนติดตามเพิ่มมากขึ้นขนาดนี้ครับ
อ๋อ อืม เอออย่างนี้ตอนจบพวกพี่หนิงต้องไปมูอะไรไหมครับแบบว่าต้องแบบว่ายังไงครับ
สายนั้นเขามูรอบโลกอยู่แล้วครับ <laughs> เขามูเขาเป็นคนชอบทำบุญเนี่ยจะเรียกว่ามูก็ไม่เชิงก็จะเป็นแบบถ้าเกิดว่ามีทริปแบบทำบุญในสถานที่ต่างๆเขาก็จะไปแล้วก็ช่วงที่เราว่างเราก็จะไปด้วยครับ
เออเออเออ เออ อืมจ้ะ อืมนะแต่
อืมงั้นบอกว่าเรื่องนี้ทั้งพระนางทั้งผู้จัดคือมูหนัก
มูหนัก <laughs> มูหนักก็ไปทำบุญหนักครับแล้วก็มันมีช่วงจังหวะที่เราได้ไปแบบต่างจังหวัดหลังจากที่ละครจบแล้วก็ออน
เออ อืม
เราก็มีช่วงที่ได้ไปอุดรบ้างลงไปภาคใต้บ้างอะไรเงี้ยครับก็ได้ไปทำบุญกัน
อืม จ้ะ
เรียกว่าเดินสายมู
ก็ใช่ครับเดินสายมูก็หวังว่าละครเราจะมีเรตติ้งดีๆ
อ่า ซึ่งถ้าหลังตอนจบมันเปรี้ยงอีกก็ไปอีกเนาะ
ก็ต้องไปครับแล้วก็
เออ
พี่โน่นะครับก็วางแผนว่าเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวถ้าเกิดว่าจบสองหลัก
อ่า
อยากไปเที่ยวครับ
เป็นของขวัญ
เป็นของขวัญครับเป็นของขวัญ
อ่าซึ่งเรื่องนี้ก็ได้กำเนิดคู่ขวัญเนาะ
ฮะ
เออมุกดาเข้มมันยังไงคะ
พ่อจ๋าแม่จ๋าเป็นไงบ้าง
เออ
พ่อจ๋าแม่จ๋าก็ ดีมากๆเลยครับดีมากๆเลยคนก็ติดแฮชแท็กนี้เยอะมากๆนะครับผมทั้งพ่อจ๋าแม่จ๋ามันเป็นความน่ารักในละครแหละครับทุกคนติดตามมาก็ดีใจมากครับที่ทุกคนชื่นชอบ
เออ อืม อืม หลายคนก็เชียร์ให้มันจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่เชียร์เป็นจริงหลายๆคนอาจจะติดตามจากเบื้องหลังที่เราได้แบบเล่นกันอะไรเงี้ยแล้วก็มาติดตามละครเพิ่มเติมอย่างเงี้ยครับ
เออ เออเป็นไปได้ไหมคะ
ก็ต้องดูไปเรื่อยๆเลยครับดูไปเรื่อยๆว่าช่วงจังหวะชีวิตมันจะเป็นยังไงในอนาคต
เออ ดูเข้มเขินเนาะเวลาพูดถึงมุกดา
ครับ ครับ
น้องน้องเขาใช่ไหมแบบว่ามุกดาเขาใช่ในสิ่งที่เราชอบไหม
อืม
ในเรื่องของความรู้สึกความคิดอะไรต่างๆในส่วนตัวของเขาเขาเป็นคนน่ารักแล้วก็อัธยาศัยดีแล้วก็เป็นคนที่ความคิดอะไรต่างๆความรู้สึกอะไรต่างๆที่เราได้ลองแชร์กันดูก็ถือว่ามันตรงกับที่เราต้องการอยู่ครับ
อืม เออ อันนี้คุยกันอยู่ปะคะหรือว่ายังไง
บ้างเวลางานครับเวลางาน
อ่า ในฐานะเพื่อนเหรอคะอ่าจีบไหมจีบไหมเอาจีบอยากลองดูไหมคะ
ฮะ พี่อยากให้จีบไหมครับ
เออจีบเลยจีบมันน่ารักเออจีบพี่
จีบเลยเหรอ <laughs> ครับ
อยากลองดูไหมคะแบบผู้หญิงคนนี้
เดี๋ยวรอลุ้นไปเรื่อยๆครับว่ามันจะเป็นทรงไหนก็ตอนนี้ก็เป็นเพื่อนไปก่อน
เออ เออแล้วมันเกรงไหมเวลาแบบว่าแฟนคลับเขาเชียร์กันเยอะๆอะไรเงี้ย
นะครับ ผมเขินอ่ะ
เออ
ผมเป็นคนที่เก็บอาการไม่เก่งอ่ะเราเป็นคนที่ถ้ารู้สึกแบบไหนเราก็จะไปในทำนองแบบนั้นเลยอะไรเงี้ย
อ่า อืมอืมอืมแล้วเวลาแบบเข้า love scene ที่ผ่านมามันทำให้เราแบบมีหวั่นไหวมีความ spark มีความอะไรอย่างเงี้ยไหม
มันก็ มีบ้าง
เออ
มีความรู้สึกว่ามันก็เป็นความรู้สึกในใจเรามวลท้องในใจเราอะไรเงี้ย
อ่า วันทองแล้วก็คือ
มวลท้องขึ้นมาในใจเลย
เออ
มันก็มีบ้างครับ
เออ
ผู้ชายนะ
เออเออมีลุ้นเนาะ
มี
เออ
ดูไปเรื่อยๆฮะ ดูไปเรื่อยๆครับ
เหรอ
ครับพี่
อ่าแต่ก็เป็นมีข่าวหนึ่งข่าวที่มาตูมอ๋ออยากชี้แจงอะไรไหมคะเขาโยงไปแล้วว่าเราเป็นแฟน
อ๋อพี่มะตูม คือ จริงๆแล้วเนี่ยพี่มะตูมเนี่ยรู้จักกันก่อนหน้านี้เมื่อนานมาแล้วแล้วก็ได้เจอกันบ้างเวลาไปงานไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันเป็นช่วงประจวบเหมาะพอดีที่เราได้แบบ
อืม
พี่มะตูมรู้จักพี่หนิง ซึ่งพี่หนิงเป็นผู้จัดของเรา
อืม จ้ะ
แล้วก็เป็นช่วงวันเกิดอะไรเงี้ยพี่หนิงก็เลยเรียกพี่มะตูมมาหลังจากที่เขาเสร็จงานแล้วอะไรเงี้ยก็มาเจอกันแล้วก็ถ่ายรูป
อืม
แล้วก็มันก็เป็นคลิปที่เราถ่ายเล่นกันในบ้านพี่หนิงคนก็เลยน่าจะจับประเด็นนี้มากกว่า
อืม
ส่วน
มันสนิทสนมกัน
พี่น้องเลยครับ
มากไหมเออ
พี่น้องเราแบบพี่น้องกันแต่ไหนแต่ไรมาแล้วครับ
อืม
แต่เราไม่ได้ทำแบบไปทำอะไรทำให้พี่เขาคิดไปเองใช่ไหม
ไม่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  ไม่ครับไม่ครับ เป็นพี่น้องกันเป็นพี่น้องกัน
อ่า จริงมะตูมมีมาหยอดไหมคะ
คือจริง ๆ แล้วพี่มะตูมอ่ะ พอเจอกันแล้วรู้ว่าผมยิ่งเป็นแบบน้องของพี่หนิงอะไรเงี้ยมันก็ไม่สามารถที่จะเป็นแบบมากกว่าพี่น้องได้แล้วอ่ะเขาก็บอกว่าเออเราก็คงเห็นเอ็นดูเธอเป็นน้องแล้วอ่ะ
อืม อ๋อ
เห็นข่าวรู้สึกไงบ้าง
เออ
น่ารักดีครับผมว่าตลกดี แล้วก็รอลุ้นครับ รอลุ้นว่าคนไหนกันนะ ที่อยู่ในช่องเราเนี่ย ที่จะเป็นคู่ของพี่มะตูม
เออรู้ไหมคะเรารู้
มีแอบ
เรารู้ไหมล่ะ
ไหมคะ
สืบไหมคะ
ไม่รู้เลยอ่ะผมก็อยากรู้เหมือนกัน
มีแอบไปสืบไหม
เดี๋ยวผมจะดูในทวิตเตอร์ฮะ
มีแอบไปสืบไหม
ผมถามพี่หนิงพี่หนิงยังไม่บอกผมเลย
เออ
พี่หนิงก็ไม่บอกผม ผมว่าแอนแน่แอนแน่กันก็แซวกัน
เออ
เรากลัวไหมฮะว่าข่าวมาอย่างนี้แล้วคนอื่นที่แบบเขาดูข่าวผ่านๆเขาจะเข้าใจผิดไปเลยว่าเราแบบ
อืม
เกย์อะไรอย่างเงี้ย
เป็นแฟนกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่หรอกครับ ผมว่ามันเป็นเรื่องน่ารักดีครับเป็นเรื่องน่ารักดี
อืม
คนก็จะ คือมันมองได้หลายมุมมองนะครับ คือพอเห็นเราได้มาสนิทกัน คือก่อนหน้านี้เราสนิทกันมันก็ยังไม่มีข่าว
อืม
ได้แบบเป็นพี่น้องกันอะไรเงี้ย จนกระทั่งพี่เขามาเปิดตัวว่ามีแฟนอยู่ที่ช่องของเราอะไรเงี้ย ก็เลยเออก็น่ารักดีนะพี่
อืม
<laughs> แต่ยังไม่ใช่เรา
อ่า
ครับผมคือจริง ๆ แล้วทุกวันนี้โลกมันเปิดกว้างมาก ใครจะเป็นยังไงผมเชื่อว่าความรักมันสวยงาม
อืม
อืม
จะเป็นคู่แบบไหนก็แล้ว แต่ถ้ามันเกิดคำว่าความรักขึ้นมาเนี่ยมันสวยงามอยู่แล้ว
อืมอืมแต่เราไม่ได้ติดใช่ไหมว่าคนจะมองว่าเราเป็นอย่าง
อืม
ไม่ฮะไม่ฮะ
นั้นชายรักชายอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เลยครับสบายสบาย
เออ เออ
ผมแบบ มาแนวนี้อยู่แล้วสบายสบายฮะ
เออ แนวไหนลูก
<laughs> เอาพูดในคิดนะไม่ครับผมก็ผู้ชาย
แต่เรา
อ่า
ผมก็ชอบผู้หญิง
ก็ยืนยันว่าเราชอบผู้หญิง
ฮะผมชอบผู้หญิงครับ
อืม อ่าซึ่งมาตูมกับมุกดาก็น้องมุกดาเนาะ
ฮะ
<laughs> เรา
<laughs> อุ๊ย
แต่ยืนยันพี่มาตูมไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรครับพี่น้องกันครับพี่น้องกันเรามาลุ้นกันดีกว่า
เออ อืมอืม
ผมก็จะร่วมลุ้นไปกับทุกคนเหมือนกันว่าจะเป็นใคร
เป็นใคร
แล้วก็จะร่วมยินดีให้กับผู้ชายคนนั้นที่ได้ใจของพี่มะตูมไป
อ่า
ก็หวังว่าคงจะแบบ
โอ้
คือพี่มะตูมเป็นคนดีครับเป็นใครอยู่ใกล้ชิดแล้วก็จะมีแต่รอยยิ้มเสียงหัวเราะอยู่แล้ว
ครับ
ถ้าเกิดว่าใครได้แบบ ได้เป็นแฟนเขาจริงๆ ก็คงแบบเออ
อ่า
ยินดีด้วยมากๆเราก็
อืม
อืม
จะมาร่วมยินดีไปพร้อม ๆ กันครับ
จ้ะ
อืม